ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังให้หลับสนับสนุนค่านิยายค่าน้ำค่าไฟให้แอดมินได้ที่ Wallet ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด ไปฟังกันเลยกับนิยายเรื่องหนีหนี้ไปต่างโลกพร้อมระบบสุดโกง หนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผนังและพื้นของทางเดินล้วนทำมาจากวัสดุโลหะที่ดำสนิทชนิดหนึ่ง อันหลินไม่เคยเห็นวัสดุชนิดนี้แต่ดำปานนั้นน่าจะทนทานเป็นอย่างมาก อืมถึงทางแยกแล้วเจ้าอัปลักษณ์ส่องทั้งสองฝั่งให้หน่อย อันหลินมองเส้นทางมืดสนิทที่แยกเป็นสองทางพร้อมกับพูดขึ้นมา เจ้าอัปลักษณ์ได้ยินก็หันมองทั้งสองฝั่ง ภายใต้แสงสว่างจากดวงตาไฟฉายพวกเขาพบว่ามีประตูสีแดงคล้ำบานใหญ่ตั้งขวางทางทั้งสองฝั่ง หรือจะแยกกันดี ลู่จือผิวพูด เจ้าโง่หรือ หลักการคนเยอะกำลังมากไม่รู้จักหรือ มีนักพรตตั้งเท่าใดที่ถูกโจมตีทีละคนเพราะเชื่อหลักการแยกย้ายกันนะ เหมียวเถียนกลอกตาใส่ลู่จือผิงพลางพูดเหน็บแนม ลู่จือผิง งั้นพวกเราไปทางนี้ด้วยกันเถอะ อันหลินชี้ไปทางขวามือ ทุกคนไม่ค้านอย่างไรเสียก็ต้องเลือกหนึ่งในสอง มีประตูขวางทั้งสองฝั่งไม่เห็นความแตกต่างเลย เมื่อมาถึงหน้าประตูมันก็เปิดเองอัตโนมัติ ยังคงเป็นม่านแสงสีฟ้าเช่นเดิมมองไม่เห็นทิวทัศน์ด้านใน อันหลินกำก้อนอิฐกับกระบี่แน่นก้าวผ่านม่านแสงอย่างเชื่องช้า อดพูดไม่ได้ว่าการที่มองไม่เห็นว่าข้างในมีสภาพอย่างไร ความรู้สึกไม่รู้เช่นนั้นมันชวนให้รู้สึกหวั่นวิตกจริงๆ ทัศนวิสัยเปลี่ยนไปกลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นฉุนประหลาด แหวะ นี่มันกลิ่นอะไรนะน่าสะอิดสะเอียนนัก อันหลินทนไม่ไหวแล้วสมาชิกด้านหลังก็ทยอยเข้ามาต่างก็คลื่นไส้เป็นระยะระยะเช่นกัน ที่นี่มีไฟสีเขียวกลิ่นประหลาดคละคลุ้งผิวดีนะมีคราบสีแดงกระจัดกระจาย วัตถุพิสดารไม่ปกติทั้งหลายทำให้คิ้วของพวกเขาขมวดเป็นปม ห้องนี้มีพื้นที่ใหญ่มีไฟเบอร์กลาสทรงกระบอกร่วมร้อยชิ้น ด้านในบรรจุของเหลวสีแดง สัตว์ร่างมนุษย์ถูกแช่อยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าหลับไหลหรือว่าตายไปแล้ว ร่างเหล่านี้เต็มไปด้วยเกล็ดสีเขียว บ้างก็มีปีกงอกออกจากแผ่นหลังบ้างก็มีหางกิ้งก่ายิ่งกว่านั้นคือส่วนหัวที่กลายเป็นศีรษะของสัตว์ป่า และดูน่าสยดสยองผิดปกติ ห้องทดลองผสมข้ามสายพันธุ์ ซุนเซิ่งเหลียนมองตัวหนังสือบนผนังแล้วอ่านออกเสียง ผสมข้ามสายพันธุ์ เมื่อได้ยินคำนี้สายตาที่มองหลอดแก้วของทุกคนก็แตกต่างไปจากเดิม ดัดแปลงสายพันธุ์ด้วยการผสมพันธุ์มนุษย์กับสัตว์ประหลาดงั้นหรือ จงยงเหยียนขมวดคิ้วเสียงค่อยๆเย็นเยียบอลงช้าๆ อันหลินมองร่างกายครึ่งคนครึ่งสัตว์เหล่านี้ด้วยแววตาเจอความเวทนา แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าแต่การทดลองที่มืดมนก็ยังไม่หายไป ไม่แน่ว่าความปรารถนาบางอย่างอาจจะรุนแรงขึ้นก็ได้ พวกเขาเดินวนรอบห้องทดลองนอกจากร่างที่มีรูปร่างพิลึกทั้งหลายแล้ว ก็ไม่พบอะไรเป็นพิเศษอีก ไปกันเถอะเราไปห้องลับอีกห้องกันเถอะ อันหลินส่ายหน้าเดินนำสมาชิกไปยังประตูของห้องลับอีกห้องหนึ่ง สถาบันวิจัยหมายเลข แปดสิบแปด ใหญ่แค่ไหน ไม่มีใครรู้ได้ ซุนเซิ่งเหลียนที่มาจากราชวงศ์ชิงมู่แห่งแคว้นจือซิงแอบเผยขนาดโบราณสถานของสถาบันวิจัยอีกสองแห่งที่พวกเขาก่อตั้ง มันใหญ่กว่าเมืองติ้งอันเสียอีก ด้วยเหตุนี้สถาบันวิจัยหมายเลข แปดสิบแปด แห่งนี้ต้องไม่เล็กแน่นอน หลังพวกเขาก้าวเข้าไปยังห้องลับอีกห้อง แสงสีเขียวของห้องทดลองข้ามสายพันธุ์ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นแสงสีแดงขณะเดียวกันก็มีฟองอากาศเล็กๆปรากฏให้เห็นภายในของเหลวของหลอดแก้ว สภาพแวดล้อมของห้องลับห้องที่สองไม่ได้ดีไปกว่าห้องที่หนึ่งมากนัก ที่นี่เป็นห้องยา เรียกมันว่าห้องยาก็แล้วกันเพราะรอบๆเต็มไปด้วยตู้กระจกใสข้างในมียานานาชนิดและมีของเหลวหลากสีสันอยู่ด้วย อันหลินเดินเข้าไปลองย้ายของจากตู้กระจกใส่แหวนมิติอีกครั้งแต่น่าเสียดายที่ล้มเหลวอีกแล้ว เจ้าอัปลักษณ์ถึงขั้นว่ายกกระบองเงินขึ้นฟาดตู้กระจกอย่างแรง แต่ตู้กระจกกลับนิ่งไม่ไหวติงกลับกันเป็นตัวมันเองที่ถูกสะเทือนจนถอยออกไปหลายเมตร กับสิ่งของที่ได้เพียงมองสัมผัสไม่ได้เช่นนี้พวกเขาต่างก็ผิดหวัง อันหลินถอนหายใจจากนั้นเดินไปข้างหน้าต่อในตอนนี้เริ่มมีประตูที่ตั้งอยู่คนละฝั่งปรากฏให้เห็นอีกแล้ว คราวนี้เขาเลือกประตูฝั่งซ้ายเพราะโดยทั่วไปแล้วของสำคัญมักจะอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางของโบราณสถานเช่นนั้นโอกาสในการพบเจอของดีจะมากกว่า จากนั้นพวกเขาก็เจอของดีเข้าแล้วจริงๆ หญิงงามสวมชุดขาวพลิ้วไหว ยินดีต้อนรับผู้สอบเข้าสู่ลานทดสอบปัญจธาตุหญิงชุดขาวพูดด้วยน้ำเสียงแฝงอารมณ์อย่างเต็มเปี่ยม พวกอันหลินต่างก็ชะงักแต่ไม่นานพวกเขาก็พบความผิดปกติ หญิงชุดขาวคนนี้เป็นร่างโปร่งแสงที่สร้างจากรังสีไม่ใช่ร่างจริงแต่อย่างใด ข้าขอแนะนำตัวข้าชื่อไปหลิงเป็นร่างจำแลงศูนย์กลางของสถาบันวิจัยแห่งนี้ การทดสอบปัญจธาตุต้องการคนอย่างน้อยห้าคนต้องมีธาตุดินน้ำลมไฟไม้ทองจึงจะถือว่าผ่านการทดสอบ สถิติเก่าของผู้ทดสอบอัตราการรอดชีวิตขององค์การทดสอบครั้งนี้คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากผ่านการทดสอบจะได้รับมรดกปัญจธาตุจะรับการทดสอบหรือไม่ สายตาของไปหลิงจดจ้องมาที่อันหลิงเห็นได้ชัดว่านางพอมีความสามารถในการวิเคราะห์อยู่บ้าง รับมรดกผ่านการทดสอบงั้นเหรอควรจะเป็นการเจอก้อนหินจากมุมใดสักมุมจากนั้นมีตำราลับเขียนอยู่ด้านบนนั้นไม่ใช่หรอกเหรอ ถึงแม้อันหลินจะผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็มองสมาชิกที่เหลือเช่นเดิม จากสายตาของสมาชิกเขารู้คำตอบแล้วจึงพยักหน้าแล้วพูดว่าเริ่มทดสอบกันเลย ไปหลิงได้ยินดังนั้นก็ยิ้มทันใดนั้นลานทดสอบก็เริ่มสั่นสะเทือน จากนั้นก็มีคลื่นพลังอันรุนแรงปรากฏขึ้นห้าตำแหน่ง มันเป็นห้าบริเวณที่แตกต่างกันออกไปเปลวไฟลุกโชนคลื่นมรกตคลั่งรากชอนชัยดงกระบี่และก้อนหินลอยล่อง จะมีลูกบอลอยู่ในจุดหมายของแต่ละตำแหน่งถ่ายพลังปราณให้ลูกบอลพร้อมกันก็จะถือว่าผ่านการทดสอบไปหลิงพูดต่อ หลังหารือกันแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าให้อันหลินไปที่ตำแหน่งธาตุน้ำเจ้าอัปลักษณ์เป็นตำแหน่งธาตุไฟซุนเซิ่งเหลียนตำแหน่งธาตุทองลู่จือผิงไปที่ตำแหน่งธาตุดินเหมียวเถียนกับจงหยุงเหยียนไปที่ตำแหน่งธาตุไม้ อันหลินเดินไปยืนตรงหน้าตำแหน่งธาตุน้ำบริเวณนี้มีความยาวแค่ไม่กี่ร้อยเมตรครึ่งแรกมีคลื่นซัดสาดครึ่งหลังเป็นน้ำแข็งย้อยทะมึนทึบ ดูแล้วไม่ยากเท่าใดนักแต่เขาก็ไม่กล้าประมาทอยู่ดีเยื้องย่างไปข้างหน้าทีละก้าว คลื่นคลื่นคลั่งนับพันช่างก็ถาโถมเข้ามาซัดใส่ร่างกายของเขาทำให้เขาสั่นสะท้านถอยหลังอย่างต่อเนื่อง ช่างเป็นพลังที่น่ากลัวเสียจริงแม้ว่าอันหลินจะต้านทานได้แต่เขากลับเป็นห่วงสมาชิกคนอื่นที่อยู่ในระดับกายแห่งมรรคเหล่านั้นมากกว่า แม้เจ้าอัปลักษณ์ที่เผชิญหน้ากับเปลวไฟจะร้อนรุ่มแทบทนไม่ไหวแต่ก็ไม่มีอันตรายถึงตายมันเร่งฝีเท้าแล้วตรงไปที่จุดหมาย สิ่งที่ซุนเซิ่งเหลียนต้องประจันหน้าคือดงกระบี่แสงกระบี่คมกริบวาดวงโคจรที่อันตรายถึงชีวิตพุ่งมาทางนางกระบี่ที่ปักอยู่บนพื้นทั้งหลายลอยห้อมล้อมตัวนางราวกับเป็นมีดบิน แม้นางจะเชี่ยวชาญเพลงกระบี่ท่าร่างแก่กล้าแต่การเดินหน้าก็ยังยากลำบากไม่น้อยอยู่ดี ลู่จือผิงรู้วิชาหลอมกายเนื้อตัวแข็งแกร่งอย่างยิ่งเมื่อเจอกับก้อนหินห่อเหินในอากาศเขาก็ไม่หลบไม่หลีกพุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องประหนึ่งรถถังฉบับร่างมนุษย์ เมื่อเทียบกับความยากลำบากของซุนเซิ่งเหลียนและลู่จือผิงแล้วคู่หูอย่างเหมียวเทียนและจงหยงเหยียนกลับดูผ่อนคลายอย่างน่าประหลาด จงหยงเหยียนใช้วิชาเหาะเหินเดินอากาศเข้าสนับสนุนวิชาเหาะเหินชนิดนี้ไม่คล่องตัวเรียกได้ว่าพุ่งตรงเท่านั้นจะเลี้ยวหรือโค้งก็ไม่ได้ทั้งนั้นแต่เหนือกว่าตรงความเร็ว ทั้งคู่ลอยขึ้นฟ้าแล้วพุ่งไปข้างหน้าทันทีรากชอนชัยบนพื้นถึงได้รู้สึกตัวยืดตัวขึ้นสู่อากาศ ขณะนั้นเองพายุหมุนใบมีดลมและกงจักรก็ก่อตัวเป็นตะข่ายป้องกันอันแข็งแกร่งฟาดฟันรากที่ลอยขึ้นมาเหล่านั้นจนแหลกละเอียดประหนึ่งเครื่องปั่น ตุบทั้งคู่กระโดดลงพื้นรีบยื่นมือไปสัมผัสลูกบอลที่อยู่เบื้องหน้าทันที ตำแหน่งธาตุไม้สำเร็จเจ้าอัปลักษณ์ข้ามทะเลเพลิงไปกระตุ้นลูกบอล ตำแหน่งธาตุไฟสำเร็จอันหลินใช้กระบี่ฟันน้ำแข็งย้อยเหล่านั้นจากนั้นก็ถ่ายเทพลังปราณใส่ลูกบอล ตำแหน่งธาตุน้ำสำเร็จผิวหนังของลู่จือผิงบวมแดงไปทั้งตัวบางที่มีเลือดซึมแต่อย่างไรเสียก็พุ่งออกจากตำแหน่งธาตุดินไปกระตุ้นลูกบอลลูกนั้นแล้ว ซุนเซิ่งเหลียนเป็นคนสุดท้ายที่สัมผัสลูกบอลแขนของนางถูกบาดจนเป็นแผลเผยให้เห็นชั้นเนื้อสีขาวเลือดหลั่งไหลออกจากบาดแผล ลูกบอลทั้งห้าได้รับพลังปราณพร้อมกันทันใดนั้นลานทดสอบก็สั่นสะเทือนขึ้นมา เสียงดุดเครื่องจักรกลดังขึ้นการทดสอบสำเร็จเพียงครู่เดียวสติของพวกเขาก็ดับวูบไป ต่อมาพวกเขาก็มาถึงห้องที่รอบตัวขาวโพลนไม่มีสิ่งใดเลย มีลูกบอลสีดำลอยอยู่กลางห้องข้ามมิติเหรอทำไมเร็วขนาดนี้ อันหลินตกใจกับเทคโนโลยีสีดำเมื่อเขาเห็นฉากตรงหน้าความคิดนานาประการก็ผุดขึ้นในใจทำให้จิตใจของเขาว้าวุ่นยิ่งกว่าเดิม ในตอนนั้นเองร่างของไปหลิงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่มิติศูนย์กลางลำดับต่อไปจะเริ่มพิธีสืบทอดมรดกเมื่อไปหลิงพูดถึงมิติศูนย์กลางมุมปากของเขาก็กระตุกอีกครั้ง ยังดีที่เจ้านี่มีฟังก์ชันทะลุมิติไม่อย่างนั้นเขาคงคิดว่าตัวเองทะเลอะทะล่าเข้ามาในมิติของเทพเจ้าเสียแล้ว ลำดับต่อไปแสงแห่งศูนย์กลางจะมาประทับยังร่างของพวกเจ้า พวกเจ้าจะมีโอกาสได้รับการสืบทอดบางส่วนเช่นเดียวกันหมดมันขึ้นอยู่กับวาสนาของพวกเจ้า ไปหลิงพูดพลางยิ้มบางๆจู่ๆลูกบอลสีดำก็สาดลำแสงใส่พวกเขา ซุนเซิ่งเหลียนขมวดคิ้วหลับตาแน่นคนที่เหลือในม่านแสงต่างก็ตะลึงงัน เจ้ามองข้าข้ามองเจ้าใบหน้าสับสนงุนงงขอแสดงความยินดีกับแม่นางท่านนี้โชคดีได้รับการสืบทอดแห่งธาตุทองไปหลิงพูดกับซุนเซิ่งเหลียนยิ้มยิ้ม แล้วพวกเราล่ะลู่จือผิงที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำดำเขียวพูดอย่างน้อยยอกน้อยใจ พวกเจ้าไม่ได้รางวัลอย่างไรเล่าไปหลิงพูดอย่างไม่ยี่หระ เมื่อทุกคนได้ฟังก็ทำหน้าเสียดายวิธีการสืบทอดแบบนี้มันช่าง รู้สึกเหมือนดิ้นรนต่อสู้สุดชีวิตสุดท้ายกลับต้องมาจับฉลากดุดเล่นหวยขูดไม่สบอารมณ์เอาเสียเลย โลกหมุนขึ้นมาอีกครั้งทุกคนกลับมายังลานทดสอบเดิมซุนเซิ่งเหลียนก็ลืมตาขึ้นใบหน้าแสดงอาการดีใจ เป็นอย่างไรบ้างสหายซุนเจ้าได้การสืบทอดอะไรอันหลินถามด้วยความสงสัย อืมจะว่าอย่างไรดีละเป็นการตระหนักรู้ของอารยธรรมดาวม่วงที่มีต่อธาตุทอง ที่สำคัญคือเกี่ยวข้องกับพลังแห่งสายพันธุ์เป็นตัวกระตุ้นได้ดีนักมีประโยชน์ต่อการศึกษาวิชากระบี่ของข้าไม่น้อยเลย ขณะที่ซุนเซิ่งเหลียนกำลังพูดนางผู้ซึ่งเงียบขรึมกลับมีใบหน้าเปื้อนยิ้มที่สดใส เมื่อพวกอันหลินเห็นอากับกิริยาของนาง ก็รู้แล้วว่าครั้งนี้นางได้ประโยชน์มหาศาลจริงๆ อิจฉาจังเลยทำอย่างไรดีอะแฮม พวกเราไปต่อกันเถอะ อันหลินกระแอมเล็กน้อยแล้วพูดเช่นนี้ พวกเหมียวเถียนได้ฟังก็ชูไม้ชูมือเห็นดีเห็นงามด้วย จากนั้นก็เจอกับห้องลับที่อยู่โดดเดี่ยวอีกหลายห้อง ข้างในมีอุปกรณ์ทดลองหลากหลายชนิด มองไม่ออกขยับไม่ได้ราวกับกำลังเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ กระทั่งพวกเขามาถึงพื้นที่โล่งกว้างอีกแห่ง ไปหลิงที่สวมชุดขาวพลิ้วไหวก็เยื้องย่างเข้ามา ทักทายพวกเขาพร้อมรอยยิ้ม ยินดีต้อนรับสู่ลานทดสอบสายเลือด การทดสอบนี้มีอัตราการรอดชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่พวกเจ้าต้องทำคือทำลายสายเลือดของหุ่นยนต์ สมาชิกที่ผ่านการทดสอบจะมีโอกาสได้รับการสืบทอดสายเลือดของห้องทดลอง ไปหลิงกล่าว การสืบทอดสายเลือดของห้องทดลอง จู่ๆอันหลินก็เกิดความรู้สึกแปลกๆชอบกล เดี๋ยวนะการสืบทอดสายเลือดที่เจ้าว่าเป็นการสืบทอดสายเลือดแบบไหน ไปหลิงตอบยิ้มยิ้มว่า ก็คือการสืบทอดสายเลือดที่สร้างขึ้นจากห้องทดลองแห่งนี้ สินค้าของดาวม่วงเป็นสินค้ามีคุณภาพแน่นอน อันหลิน ทำไมฟังดูเหมือนกำลังขายสินค้าเลยล่ะ สัตว์ประหลาดที่แช่อยู่ในขวดแก้วของห้องทดลองผสมข้ามสายพันธุ์นั่น เกี่ยวข้องกับการสืบทอดสายเลือดของพวกเจ้าใช่หรือไม่ จู่ๆจงยงเหยียนก็คิดโยงไปถึงสองเรื่องนี้ อ้อพวกนั้นเป็นสินค้าบกพร่องขององค์การสืบทอดสายเลือด ไม่ต้องห่วงการสืบทอดที่ข้าให้พวกเจ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แล้ว ไปหลิงพูดด้วยสายตาไม่บอกอารมณ์ เมื่อทุกคนได้ยินประโยคนี้ก็รู้สึกแย่โดยพลัน รู้สึกหวาดกลัวรางวัลนี้ประหนึ่งถูกบีบคั้นให้เป็นมนุษย์ทดลอง พี่อันเราลองไปห้องอื่นกันดีกว่า เหมียวเทียนพูดอย่างกระวนกระวายใจ อันหลินพยักหน้าอย่างไรเสียสถานที่ก็กว้างใหญ่ปานนั้น ที่อื่นน่าจะมีอะไรให้เก็บเกี่ยว พวกเราขอปฏิเสธการทดสอบนี้ อันหลินพูดกับไปหลิง ตกลงทดสอบงั้นหรือได้เช่นนั้นก็เริ่มการทดสอบได้ขอให้เจ้าโชคดี ไปหลิงยิ้มแล้วหายวับไปจากที่เดิม อันหลิน ทุกคนงงเป็นไก่ตาแตก ให้ตายเถอะนางหูหนวกหรือไง ทั้งๆที่พูดว่าปฏิเสธแท้ๆ บัดซบรู้สึกเหมือนโดนหลอกเลย ลู่จือผิงกลด่า ทุกคนก็รู้สึกตัวได้ทันทีทั้งโกรธแค้นและอึดอัดใจ ไปหลิงคนนี้ต้องมีปัญหาแน่ๆ ไม่สิ มีปัญหาทั้งโบราณสถานนั่นแหละ ขณะนั้นเองผิวดินก็เริ่มแยกตัวเผยค่อยๆเผยให้รู ไฟเบอร์กลาสทรงกระบอกลอยขึ้นมาช้าๆข้างในเต็มไปด้วยของเหลวสีแดง ประตูของไฟเบอร์กลาสแง้มออกของเหลวไหลทะลักออกมา ระวัง อันหลินกล่าวเตือนด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมอย่างยิ่ง พลังปราณอันยิ่งใหญ่แผ่กระจายออกมาจากขวดแก้ว ชายคนหนึ่งเยื้องย่างออกจากขวดแก้ว เสียงหายใจทุ้มต่ำดุจผีร้ายจากขุมนรก ในตาของเขาแดงก่ำมือสองข้างกลายเป็นกรงเล็บมังกรที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ด เขายกกรงเล็บขึ้นแล้วแทงลงไปที่แผ่นหลัง ค่อยๆดึงกระดูกสันหลังที่เต็มไปด้วยกระดูกงอกตะปุ่มตะป่ำออกมา ส่งรอยยิ้มอำมหิตให้แก่ทุกคน รอยยิ้มนั่นเย็นเยือกให้ความรู้สึกเนื้อตัวสั่นสะท้านโดยปราศจากความหนาว จากนั้นเขาก็ขยับร่างกลายเป็นเส้นสีดำ หลีกไป อันหลินตะโกนลั่นแล้วปล่อยหมัดสะเทือนขุนเขาใส่ชายคนนั้น อันหลินที่อยู่ในระดับหล่อเลี้ยงวิญญาณ ใช้พลังของหมัดสะเทือนขุนเขาได้แม่นยำและมีอานุภาพรุนแรงกว่าเดิม ลำแสงสีทองสาดส่องไปทั่วลานทดสอบ เมื่อสมาชิกทุกคนได้ยินก็กระจายตัว เว้นที่ให้อันหลินกับเจ้าอัปลักษณ์ได้สู้รบปรบมือ ชายคนนั้นยกกระดูกสันหลังขึ้นหวังจะฟันกำปั้นสีทองทิ้งลำแสงดำทะมึนเป็นทางยาวทำให้หมัดสะเทือนขุนเขาแหลกสลายซ้ำยังไม่ยอมหยุดอีกด้วย อันหลินเบิกตากว้างไม่คิดเลยว่ากระบวนท่าที่ทรงพลังของตัวเองจะถูกชายคนนั้นทลายได้อย่างง่ายดาย เจ้าอัปลักษณ์คำรามลั่นยกกระบองขึ้นแล้วฟาดชายคนนั้น กระบองเงินชนกับกระดูกสันหลังจนเกิดเสียงดังของโลหะประกายไฟแตกกระเด็นพลังอันน่ากลัวสะเทือนจนเจ้าอัปลักษณ์ลอยออกไป ไม่ได้การลังเลไม่ได้แล้วอันหลินหยิบยันกระบี่พิฆาตประดับแปลงจิตออกจากแหวนมิติแล้วกระตุ้นมันทันที กระบี่ไร้เทียมทานเขาตะโกนเสียงดังถ่ายเทพลังปราณไปยังแผ่นยัน ทว่ายันกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลยสักนิดพับผ่าซียันเป็นใบไปแล้วหรือไง อันหลินตะลึงงันรีบเปลี่ยนไปใช้ยันอีกแผ่นแล้วกระตุ้นมัน เพียงครู่เดียวเขาก็รู้สึกถึงแรงกดดันที่ไร้รูปร่างทำให้กระตุ้นแผ่นยันไม่ได้อย่างสิ้นเชิง ชายที่ถือกระดูกสันหลังกำลังพุ่งมาหาตนด้วยความเร็วสูงสุดแล้ว ทันใดนั้นมีกงจักรพุ่งไปทางชายคนนั้นชายคนนั้นยกกระดูกสันหลังขึ้นแล้วฟันกงจักรแต่เสี้ยววินาทีนั้นเองลำแสงกระบี่และใบมีดลมก็ตามมาปกคลุมชายคนนั้นไว้ ตูมพลังงานเริ่มระเบิดแผ่กระจายไปทั่วทุกสารทิศ อันหลินเองก็ชักกระบี่พิชิตมารออกมาในตอนนั้นเอง ชายคนนั้นพุ่งออกจากขอบเขตของระเบิดมือถือกระดูกสันหลังวาดเส้นสีดำเป็นทาง รวดเร็วยิ่งนักแต่อันหลินกลับเปิดวิชายันทิพย์ขณะนั้นทันทีดวงตากลายเป็นสีขาวโพลนตวัดกระบี่พิชิตมารฟันลงไปที่จุดอ่อนอย่างไม่ปราณี ชายคนนั้นทำหน้าตกใจฝีเท้าหยุดชะงักทันใดร่างกายบิดตัวประหนึ่งอสรพิษหลบหลีกกระบี่ของอันหลิน ตอบสนองไวนักอันหลินพรั่นใจเขาโจมตีหลังใช้วิชายันทิพย์มองหาจุดอ่อนกลับถูกชายคนนี้จับได้เสียแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เขาพบเจอเหตุการณ์แบบนี้ระหว่างการรบ หลังชายคนนั้นหลบได้ก็ตอบโต้ทันทียกกระดูกสันหลังขึ้นแล้วปล่อยลำแสงสีดำทะมึง อันหลินถอยหลังกรูดต่อให้เขาจะใช้วิชายันทิพย์โจมตีและวิเคราะห์การหลบหลีกแต่เพราะสู้ความเร็วอันน่ากลัวในการโจมตีของชายคนนั้นไม่ได้ทำให้บาดเจ็บหลายแห่งในชั่วพริบตา ตอนนั้นเองเจ้าอัปลักษณ์ก็ถือกระบองเงินเข้าร่วมสมรภูมิรบแล้ว แม้จะมีเจ้าอัปลักษณ์เข้าร่วมสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันมากนักยังคงถูกยับยั้งอยู่ดี หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเมื่อบาดแผลของเขาเพิ่มขึ้นไม่หยุดต้องตายเพราะเสียเลือดมากเกินไปแน่ๆ เจ้าอัปลักษณ์เจ้าปล่อยท่าไม้ตายหน่อยยับยั้งเขาได้แค่ชั่วอึดใจก็พอแล้ว อันหลินตะโกนลั่นเจ้าอัปลักษณ์ทำหน้าเหยเกข้าไม่มีท่าไม้ตาย อันหลินชายที่ใช้กระดูกสันหลังเป็นอาวุธคนนี้แสดงเจตนาชัดเจนว่าจะฆ่าอันหลินก่อน ตอนนี้ร่างกายของอันหลินเต็มไปด้วยบาดแผลเนื้อตัวชุ่มโชกไปด้วยเลือด แม้แต่เจ้าอัปลักษณ์ก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเช่นกันบาดแผลที่ลึกจนเห็นกระดูกปรากฏเด่นชัดตรงหน้าอก เจ้าอัปลักษณ์ไม่มีท่าไม้ตายและพวกเขาก็ไม่มีไพ่ตายที่จะเอาชนะได้จะสู้อย่างไรอีก คาถาเรียกสายฟ้าในสถานการณ์แบบนี้แค่เอาตัวรอดยังมีปัญหาจะแบ่งสมาชิกไปเรียกสายฟ้าได้อย่างไร วิชาแห่งอานุภาพใช้ขู่คู่ต่อสู้ระดับกระจอกงอกง่อยยังพอว่าแต่สำหรับคู่ต่อสู้ระดับสูงแล้วมันไม่มีประโยชน์เลยสักนิด ก้อนอิฐเฮ้อเมื่อเจอศัตรูตัวฉกาจอันหลินเพิ่งรู้สึกตัวว่าไพ่ตายที่ตนใช้ได้มีน้อยจนน่าสงสาร พวกเหมียวเทียนและจงหยงเหยียนทำได้แค่ช่วยยับยั้งเล็กน้อยอยู่อีกมุมเท่านั้นคนที่โจมตีตัดสินชะตาได้นั้นมีเพียงต้องพึ่งพาอันหลินกับเจ้าอัปลักษณ์แล้ว จนปัญญาแล้วมีแต่ต้องสู้อย่างไม่คิดชีวิตสักตั้งแล้ว แววตาของอันหลินโหดเหี้ยมเมื่อเผชิญหน้ากับลำแสงดำทมิฬที่พุ่งเข้ามาของชายคนนั้นเขาก็ตอบโต้ด้วยการยกกระบี่พิชิตมารขึ้นรับ เขาแสดงข้อดีของอาวุธกึ่งเซียนชิ้นนี้ไม่ได้แต่ความคมกริบของมันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีพลาดแน่นอน เลือดสาดกระเซ็นออกจากตัวอันหลินเขาถูกลำแสงสีดำฟันเข้าอย่างจังแม้จะใช้พลังบงกฎพสุธาคุ้มกันแล้วก็ยังเกิดบาดแผลที่ลากยาวตั้งแต่หัวไหล่ไปถึงบั้นเอว ชายคนนั้นถูกกระบี่พิชิตมารทะลวงหน้าอกโดยไม่ทันตั้งตัวเจ้าอัปลักษณ์อาศัยโอกาสนี้ฟาดกระบองใส่ศีรษะของเขา กระบองเงินมีความเร็วสูงแฝงด้วยอานุภาพมหาศาลหากว่าชายคนนั้นต่อต้านไม่แน่ว่าแม้แต่กะโหลกคงจะแตกละเอียดแล้ว แต่ในขณะนั้นเองร่างของเขาก็บิดตัวดุจอสรพิษอีกครั้ง ติ้งอันหลินดีดนิ้วซ้ายตะปูสีแดงพุ่งทะลุอากาศไปอย่างรวดเร็วโดยมีศีรษะของชายคนที่เพิ่งบิดตัวเสร็จคนนั้นเป็นเป้าหมาย ตะปูตัวนี้คือตะปูทะลุมิตินั่นเองแม้ตะปูทะลุมิติจะไม่อาจสำแดงอานุภาพทลายมิติบทขยี้ค่ายกลได้เมื่ออยู่ในมือเขาก็ตาม แต่ลักษณะพิเศษที่มีชีวิตชีวาคมกริบอย่างยิ่งนั้นยังคงอยู่ ตะปูทิ้งร่องรอยสีแดงไว้เป็นทางยาวทิ่มแทงศีรษะของชายคนนั้นในพริบตา จิตวิญญาณแห่งสายลมมีวงแหวนลมรายล้อมฝ่าเท้าของอันหลินความเร็วของร่างกายเพิ่มขึ้นมาปรากฏตัวตรงหน้าชายคนนั้นในพริบตา บาดแผลบนหัวของชายคนนั้นกำลังขยับเห็นได้ชัดว่าการโจมตีนี้ไม่เพียงพอจะสังหารเขา และนี่ก็เป็นสาเหตุที่อันหลินต้องมาปรากฏตัวตรงหน้าเขาอย่างรวดเร็วสิ่งที่เขาต้องการก็คือช่วงเวลาเสี้ยววินาทีที่หยุดชะงัก ตายเสียเถอะอันหลินตะโกนลั่นตวัดกระบี่พิชิตมารปล่อยลำแสงสีดำทะมึน ลำแสงกระบี่พุ่งผ่านไปฟันร่างของชายคนนั้นขาดเป็นสองท่อน ชั่ววินาทีที่เลือดสาดกระจายเขายังคงไม่หยุดยั้ง กระบี่พิชิตมารปล่อยลำแสงอย่างต่อเนื่องฟันร่างของชายคนนั้นออกเป็นหลายสิบชิ้น แฮกแฮกเขาหายใจหอบร่างกายโอนเอ็นเห็นได้ชัดว่าเริ่มหมดแรงแล้ว พวกเจ้ารีบเข้ามาซัมมี่สิใครมีพลังไฟบ้างมาเผาหน่อย อันหลินพูดพลางมองชิ้นเนื้อซึ่งไม่อาจเรียกว่าร่างกายได้อีกบนพื้น แม้คำของของอันหลินจะดูโหดเหี้ยมไปบ้างแต่ทุกคนกลับแสดงอาการเห็นด้วยอย่างเคร่งขรึม ลู่จือผิงสำแดงวิชาอัคคีบาลัยกันแผดเผาชิ้นเนื้อบนพื้น อันหลินหยิบยาบำรุงเลือดออกจากแหวนมิติยื่นให้เจ้าอัปลักษณ์หลายเม็ดตนเองก็กินไปหลายเม็ดเช่นกัน เขาบาดเจ็บสาหัสยาบำรุงเลือดอย่างมากก็แค่คงสภาพอาการของเขาอยากฟื้นฟูร่างกายในเวลาอันสั้นนั้นเป็นไปไม่ได้ ในตอนนั้นเองจู่ๆเสียงของระบบก็ดังขึ้นมากระทันหันการทดสอบสายเลือดเสร็จสิ้น จากนั้นทัศนวิสัยก็เริ่มติดติดดับดับทุกคนมาโผล่ภายในมิติสีขาวบริสุทธิ์แห่งหนึ่งอีกครั้งที่นี่มีลูกบอลสีดำอยู่หนึ่งลูก หมัดสะเทือนขุนเขาอันหลินตะโกนอีกครากระแทกหมัดสะเทือนขุนเขาใส่บอลลูกนั้น ทุกคนต่างก็ตกใจกับวิธีการของอันหลินแต่ต่อมาก็รู้สึกว่าสวยไปเลย ตูมพลังงานมวลมหาศาลระเบิดลูกบอลสีดำไม่ขยับเขยื้อนไม่เป็นอะไรเลยสักนิด ติ้งตะปูทะลุมิติแทงลูกบอลจนเกิดเสียงแหลมทว่ากลับไม่อาจทลายการป้องกันของมันได้ นี่เจ้าทำลายของสาธารณะได้อย่างไรไปหลิงปรากฏตัวอีกครั้งด้วยสีหน้าไม่พอใจ ไม่ใช่เรื่องของเจ้ามีปัญญาก็มาตีข้าสิอันหลินไม่ชอบไปหลิงตั้งนานแล้วให้ตายสิเรื่องที่แซงทำเป็นหูทวนลมหลอกเขายังไม่ได้คิดบัญชีเลย ขณะที่พูดเขาก็เงื้อกระบี่พิชิตมารขึ้นจะฟันบอลสีดำลูกนั้น ฟิวร่างสีขาวพุ่งมาหยุดอยู่ข้างตัวเขาทียะฝ่ามือฟาดลงบนใบหน้าของเขาอย่างแรง แรงมหาศาลอันน่ากลัวจู่โจมจนเขาอาเจียนเป็นเลือดร่างลอยออกไปแล้วตกลงบนพื้น ใบหน้าของไปหลิงเย็นเยือกแขนขาวหยกยังอยู่ในท่าเงื้อมือ ทุกคนยืนนิ่งอยู่กับที่โอ้โหนางตบคนได้อย่างไรไม่สินางมีร่างเป็นตัวเป็นตนได้อย่างไร คนที่งงที่สุดก็คืออันหลินเขาลูบแก้มที่บวมเป่งของตนแล้วลุกขึ้นจากพื้นมองไปหลิงอึ้งๆราวกับเห็นผีอย่างไรอย่างนั้น เจ้าเป็นคนบอกให้ข้าตบเองนะไปหลิงแสยะยิ้มแล้วพูด เจ้าเจ้าไม่มีร่างไม่ใช่หรืออันหลินมองหญิงสาวที่สวมชุดขาวพลิ้วไหวผิวเนียนละเอียดตรงหน้าด้วยความงุนงง ใครบอกแล้วว่าร่างจำแลงของสถาบันวิจัยไม่มีร่างจริง อีกอย่างอารยธรรมเทคโนโลยีดาวม่วงก้าวหน้ายิ่งนักใช่ว่าพวกเจ้าจะไม่รู้แม้นี่จะเป็นสถาบันวิจัยที่ทิ้งร้างแต่ก็ยังมีความหมายขององค์การดำรงอยู่อยู่ดี ฉะนั้นอย่าคิดจะทำเรื่องไร้สติมิเช่นนั้นพวกเจ้าจะรับผลที่ตามมาไม่ไหว ขณะที่พูดไปหลิงก็ถลึงตาใส่อันหลินเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจกับการกระทำเมื่อครู่ของเขาเป็นอย่างมาก เช่นนั้นก็จงรับการสืบทอดสายเลือดณบัดนี้เถอะไปหลินโพล่งขึ้นมา พวกข้าปฏิเสธการสืบทอดปล่อยพวกข้าไปเถอะอันหลินพูดด้วยสีหน้าจริงใจ ทุกคนก็พยักหน้ารัวๆสืบทอดสายเลือดงั้นหรือ จากนั้นกลายเป็นเจ้าง่างวิปริตที่ใช้กระดูกสันหลังของตัวเองเป็นอาวุธงั้นหรือ ล้อกันเล่นหรือไงอืมได้เลยเช่นนั้นก็เริ่มการถ่ายทอดไปหลิงยิ้มบางๆ ต่อมาบอลสีดำก็สาดแสงปกคลุมไปทั่วทุกคน พับผาสิฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือพวกข้าจะออกไป อันหลินโมโหแล้วไปหลินแซงทำเป็นหูทวนลมยัดเยียดอีกแล้ว พับผาสิไปหลิงยักไหล่แล้วพูดว่าที่นี่ไม่มีสายเลือดพับผาสิไม่ต้องห่วงสิ่งที่พวกเจ้าได้ตอนนี้เป็นสายเลือดที่คลาสสิกที่สุดของห้องทดลองแน่นอน ทุกคนพวกเขาคิดว่าหมดหนทางจะคุยกับไปหลิงแล้ว คนอื่นถือมีดฆ่าเป็นผักปลาหนึ่งคงจะเป็นหลักการนี้แหละ ทุกคนต่างก็ทอดถอนใจช่วยไม่ได้ตอนนี้ทำได้แค่รอดูว่าใครจะโชคดีถูกรางวัลใหญ่ แน่นอนว่าไม่มีใครถูกจะดีที่สุดแสงปกคลุมทุกคนพวกเขาต่างก็สบตากันอย่างตึงเครียดเกรงว่าจะมีใครหลับตาด้วยความหวั่นวิตก แต่ยังดีที่เหมือนนะว่าทุกคนจะปกติดีไม่เกิดเหตุการณ์อย่างซุนเซิ่งเหลียน ชั่วขณะที่อันหลินกำลังถอนหายใจดวงตาของไปหลิงกลับเปล่งประกายประกาศลั่นว่า ยินดีด้วยเจ้าได้รับการสืบทอดสายเลือดอีกาทองอันหายาก นี่เป็นการสืบทอดที่สุดยอดยิ่งนัก นิ้วของไปหลินชี้ไปที่อันหลินข้าหรืออันหลินสะดุ้งแล้วชี้ที่ตัวเองไปหลิงส่ายหน้าชี้นิ้วเรียวยาวไปที่กระเป๋าของอันหลิน ขณะนั้นเองกระเป๋าของอันหลินก็กระเพื่อมมีดอกไม้สีแดงก่ำโผล่ออกมา เสียงอ่อนหวานดังขึ้นน่ารำคาญเสียจริงปล่อยให้ข้านอนหน่อยไม่ได้หรือไงใครเอาแต่พูดอยู่ในหัวข้าไม่หยุดกันละเนี่ย อันหลินบัดซบลืมเจ้าล่องหนนี่ไปได้อย่างไรหนึ่งคนอื่นถือมืดข้าเป็นผักปลาหมายถึงผู้อื่นถือครองอำนาจในการฆ่าส่วนตนเป็นผู้ถูกกระทำจบตอนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนิยายฟังให้หลับด้วยนะครับขอบคุณครับ